ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนเนาะค่ะมื้อนี้เนี่ยที่ตานะคะ ตามื้อนี้รู้สึกว่าดีใจบ่ตา
ครับ คำถือเลขครับ
ค่ะซ้ำถึกเลขนะคะ ตาแล้ว
ถืออีหลีนะแม่จังว่าตาว่า
อือ ตา อันน่ะเมื่อนี่สิเว้าให้อันยายฟังว่าจังได
โอ้ยผมทายเอารูปไปอย่างดี
แม่นบ่ เอาลูกไว้อย่างดีเลย แล้วสิเว้าว่าจังไดอีกบัดนี้
<laughs> ว่าว่า
ฮะเมื่อเมื่ออ้างเพิ่นบ่
ครับมีอ่างเพิ่นว่ามีเสีย เสียใหญ่เพิ่นเหมา ปึดเลย
ยายตาตาต้องบอกว่า มีผู้ใหญ่ใจดีเออเนาะตาเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีอยู่บ้านลุงพลเพิ่นเมาโอ้ยครั้งแรกเลยตาว่ะนะคะสิเมื่ออ้าง
ครับ
สิเมื่ออ้างยาย อันน่ะหันยายอยากมานี่สิได้พายายมาอยู่บ่ตาครับนั่งรถไก่เนาะ
ไหว
นั่งรถไก่
มามาบ่ได้หรอครับ
เออ <laughs> ตาตกใจพวกนี้ถ่ายวับวับ <laughs> เออโอ้ยเนาะตาเนาะดีกว่าบ่มาเนาะตาเนาะ
ครับครับโอ้ยบุญหลายครับบุญหลาย
โอ้ในเมื่อเร็ว ได้เฮ็ดบุญนำกันเนาะตาโอ้สาธุตาเอ้ย
ครับครับ แม่ผมผมมาว่าไก่ทะเลผม
ไม่ยัง
ใส่น้ำมันมาสำรองพร้อมไหม
เตรียมเตรียมน้ำมันมาพร้อม
ครับ ครับ
แย่มันน้ำมันเบิด
ย่านน้ำมันเบิด
บ้านบ้านตาอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
ฮะ
บ้านตาอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่โรงน้ำตาล มิตรผลมิตรกาฬสินธุ์ครับ
โอ้กาฬสินธุ์หนู
ซื้อซื้อโรงงานว่ามิตรกาฬสินธุ์
อันน่ะ
มิตรกาฬสินธุ์
มิดมิตรผล
มิตรผลกาฬสินธุ์
อ๋อ
บัวขาวอันน่ะกุชินารายณ์น่ะเออที่เส้นที่ไปรถสิบ
กุชินารายณ์
ไปพ้นทอง
ล้อเยอะๆน่ะเออไปพ้นท้องน่ะนะ
อ๋อทางไปพลทองฝั่งนู้นเนาะ
เจ็ดสิบแปดสิบกิโลน่ะ
โอ้โหลงทุนขับซาเล้ง
อ่าฮะ
ครั้งแรกในชีวิต
มาเลย
ครั้งแรกในชีวิตครับ
ที่โดนเหมาว่าสั้นเลยตาวะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณตาก็อายุเยอะแล้วเนาะเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม
สาม
สิเมื่ออ้างเมียว่าสั้นแล้ว <laughs> เนาะตาเมื่ออ้างยายเนาะตาเนาะค่ะขอบคุณตาหลายๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ